นะแล้วนะครับเออตอนที่อีดากดำไปติดคุกสามวันไอซอไม่ได้กินข้าวกินน้ำ นะครับหรือตายไปแล้ว นะครับทำไมมันหลอกกันได้ง่ายๆอย่างนี้เหรอ ถ้ามันไม่เป็นเรื่องจริงอ่ะมันหลอก เอฟ ซี ได้ง่ายๆอย่างนี้เหรอ เอฟ ซี ก็เชื่อง่ายๆอย่างนี้เหรอ นะครับ เออ ตาบอดมืดบอดใจบอดไปแล้วนะครับเนี่ยทำไมไม่สงสารน้องล่ะไอ้ซอมมันมีจริงไหม ตามหาไอ้ซอกันสินะครับเออนะครับเนาะ ไอ้ซอเดี๋ยวจัดชุดคุ้มกันให้นะครับเจ๊พรนอนทัวนะครับ เออ นะครับ หลังจากที่นะครับเออพอเรื่องนะครับเด็กหลงหายนะครับเดินตามหมาชื่อปลาส้มไป เอฟ ซี ลืมปัดไอ้ซอเนี่ยนะครับอ๋อใช่จริงๆค่ะนะครับไปฟังอ่านช่องยาฮีมานะหัวยาฮีบอกว่าเดินขึ้นได้อ่าขึ้นได้แต่ลงไม่ได้มันก็เลยตายข้างบนในสมน้ำหน้าว่ะเออ นะครับ แล้วไอ้ซอไปไหนล่ะครับไหนเมื่อก่อนบอกว่าไอ้ซอมันอุ้มไม่ใช่เหรอนะครับเออแล้ว เอฟ ซี หาเหวอะไรมามาก็โกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลนะครับกับคนทั้งโลกเนี่ยนะครับมันไม่ใช่จำเลยโกหกปิ้นป้อนตะล่อนตอแหลอย่างเดียวนะครับ เอฟ ซี มันก็โกหกปิ้นป้อนกระล่อนตอแหลด้วย นะครับ นะเมื่อก่อนไหนบอกว่าเชื่อว่าไอ้ซออุ้มล่ะ นะครับ ไอ้ซออุ้มน้องไอ้ซอได้รับค่าจ้างหมื่นห้าไม่ใช่เหรอ นะครับแล้วไปไหนล่ะครับ เออ นะครับแล้วไปไหนล่ะไอ้ซอ นะครับ เออ เอาไปเอามาเดี๋ยวนี้เด็กหลงหายก็ไปเชื่อว่าเด็กหายอีกแล้วเด็กเดินขึ้นเขาได้ นะครับเอ้ยเนี่ยละอ่อนบ้านข้าเจ้าน่ะดูลูกข้าเจ้าสามขวบน่ะก็ขึ้นน่ะก็ดอยได้สบายเลยนะจ้านะขึ้นก็ได้ลงก็ได้ขึ้นก็ได้ลงก็ได้นะนะก็เออ แต่แต่ละเนี่ยคนมันขึ้นได้แต่มันลงมาได้ว่าเจ้าน่ะโอ้ยบอกฮู้จะอู้ยังไดเลยนะ <laughs> เนี่ยข้าเจ้าว่านะนะก็ละอ่อนน่าจะหลงป่าเนาะเอาผีน่าจะปาไปว่าจันนะคะเออนะคะข้าเจ้าก็เชื่อนะตอนนี้นึกไปนึกมาแล้วก็นะนะก็ผีน่าจะปาไปเนาะผีปาผีเขาว่าจัน นะเออนะครับน่าเด็กน่าจะไปตายคนเดียวนะอ่ะลุงป้าบาพีดนะอืม <laughs> นะครับแล้วเป็นยังไงล่ะครับ เออนะครับเมื่อก่อนว่าไอซอไม่ใช่เหรอครับเออนะครับมาพูดลุงมงคลเนี่ยก็อุ้ยนะครับลุงมงคลเนี่ยพอหน้าจัดหรอกกำอูกำจ๋านี่นะนะครับอุ้ยอย่างนายอำเภอนะนะครับแต่ก็ง่าวเห็นละนะครับลุงมงคลอย่างมาเชื่อเรื่องไอซอสักหน่อยเลยครับว้า เหี้ยนะครับกูจะบ้าตายนะครับว่า นะตอนนี้นะครับเปิ้นดูแลอย่างดีเนี่ยนะครับมาดามนะมาดามเปิ้นไอ้ซอไปดูแลอย่างดีนะครับตอนนี้นะมาดามบอกแล้วว่าลูกไอ้ซอน่ะหายใจพังงับพังงับอยู่บ่หูจะเป็นจะตายนะเอ้ยนะครับข้าเจ้านี่นะอ่าก็กำลังจะไปเสาะหาดีก็อู้ว่าจะช่วยได้อย่างใด นะครับวันก่อนก็ช่วยกล้ารักษาพยาบาลไปปันหนึ่งนะเจ้าลุงมงคลข้าเจ้าไปยืมป้าปาปากซอยมาโอ้ยนะครับป้าปาก็ฮือมาเอ็นดูให้ซอกันสุดซอยนะสงสารนะนะเอ็นดูสงสารลูกไอ้ซอวะนะ <laughs> นะครับนะ เออสงสาร เออส่งตังไปละปันหนึ่งนะครับเออนะครับแต่ว่าวันซื้อเนี่ยกันนะครับข้าเจ้าบัดได้อยู่บัดเข้าไปพอสองสามวันนะครับมาหูข่าวแต่เจ้าลูกไอ้ซอตายแหมหม้อลุงบางคนน่ะจะได้บัดเชื่อนี่นะโอ้เปิ้นเอาถึงใบซบใบไอ้หยังคือพอหมดนะในกลุ่มไลน์นะมีหูปละอ่อนด้วยนะ ลุงเมืองเกินน่ะโอ้หน้าอย่างฝรั่งนี่ <laughs> นะครับนะเออเนี่ยก็ตัวนี่มันดึงไหมเหมือนดำคือ ลึกนะน่ะก็เจ้างูดังนี่ดงนะหามน้อยเดียวนะนะน่ะก็มันโดนไฟคอกว่าลูกมันนะเออน่ะก็ไปรักษาในบัดได้น่ะก็ถ้าเอาไปรักษาโรงพยาบาลก็กวดจ่ายนะเดี๋ยวไอ้หมูนั้นจะเอามีดแทงมันนะก็เออในกลุ่มนั้นนะถ้าไปรักษาโรงพยาบาลเนี่ยหมอฉีดยาตายนะก็เออนะก็ไอ้จอบอกว่าเฮ้ยลูกตายข้างๆมันน่ะดีแล้วนะก็เออนะก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวก็เดี๋ยวลุงมงคลเดี๋ยวข้าเจ้าเบิดข้าเจ้ากันนะโทรมาอู้ใหม่เนี่ยเดี๋ยวข้าเจ้าจะไปเสาะตังยืมตังเขานะครับไปส่งเออไปส่งช่วยซบลูกไอ้ซอก่อนเจ้านะครับนะว่าอ่าจี แลน้องนะครับนะเออ